อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน ในสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยบ้านสุขสันต์นั่นเองค่ะเด็กๆ สาระการเรียนรู้ในวันนี้คือ การรักษาความสะอาดบ้านค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในอันดับแรกนะคะ เรามารู้จักความหมายและความสำคัญของบ้านกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าในรูปเป็นรูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ในรูปเป็นรูปบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเราทุกคน และเป็นสถานที่ที่ทุกคนในครอบครัวมาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันค่ะ เช่น ดูทีวี รับประทานอาหาร และวันนี้คุณครูมีเพลง สนุกๆ และนิทานมาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านของเรานั้นมีหลายห้อง เด็กๆจะต้องรู้จักรักษากวาดเช็ดถูให้ดูงามตา ฝึกไว้เถิดนา บ้านสะอาดเอ่ยบ้านของเรานั้นมีหลายห้อง เด็กๆจะต้องรู้จักรักษา ปัดกวาดเช็ดถูให้ดูงามตา ฝึกไว้เถิดนา บ้านสะอาดเอ่ย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการทำความสะอาดบ้านกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านมีอะไรกันบ้างเอ่ย เอ๊ะ มีใครตอบคุณครูได้ไหมเอ่ย อ้าว เด็กๆยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็จะมี 1. ไม้กวาด 2. ที่โกยขยะ 3. ที่ถูพื้นค่ะ 4. ไม้ปัดขนไก่ 5. ผ้าสำหรับเช็ดค่ะ 6. ไม้กวาดหยากไย่ 7. ฟองน้ำ 8. แปรงขัดพื้น 9. แปรงขัดห้องน้ำ 10. ถังน้ำสำหรับใส่น้ำ เด็กๆได้รู้จักอุปกรณ์ทำความสะอาดกันไปแล้ว งั้น เราไปทำความสะอาดกันเลยค่ะ
แป๋งทำงานบ้าน ป๋องแป๋งเดินลื่น บนพื้นมีถั่ว กระจายรอบตัว หกทั่วทุกแห่ง หยิบไม้กวาดมา ทีท่าขันแข็ง โกยถั่วฝุ่นแป้ง ป๋องแป๋งเก่งจัง เปิดก๊อกรองน้ำ ชุ่มฉ่ำค่อนถัง บิดผ้าเต็มพลัง ถอยหลังถูบ้าน ถูถูซักบ่อย ไม่ปล่อยไว้นาน สะอาดสะอ้าน หน้าบานภูมิใจ เห็นพ่อพับผ้า อาสาช่วยได้ ถุงเท้านั่นไง ข้างไหนคู่กัน แม่ขูดมะพร้าว ขาวฟูดูมัน ป๋องแป๋งแข็งขัน มือคั้นเต็มแรง แม่นวดแป้งต่อ ลูกขอแม่แบ่ง ปั้นกลมรีแท่ง ปั้นแป้งสนุกสุด จัดจานแก้วช้อน ขั้นตอนเป็นชุด วางให้ถูกจุด หลายชุดหลายคน ช่วยทำงานบ้านแม้นานไม่บ่น เสร็จแล้วเล่นซน ป๋องแป๋งคนขยัน
เด็กๆดูนิทานจบกันไปแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ แล้วเด็กๆจะเป็นที่รักของทุกคนในบ้านค่ะ เด็กๆคะ และพบกับคุณครูได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย